ออกกำลังกายตอนเช้าก่อนทำงานนะครับ หัวหน้าบอกเมาเครื่องดื่มไปแจกนะครับ อากาศร้อนวันนี้ก่อสร้างเกาหลีใต้ครับ โอ้ มีอะไรกินบ้างเนาะ ตู้แช่ของเราครับ โอ้โห ก่อสร้างทำสะพานนะครับ เพียบเลยวันนี้ เอาอะไรไปบ้างเนาะ25 คนครับ มีน้ำ โอ้ น้ำมะเขือเทศ น้ำสับปะรด อะไรบ้างเนี่ย น้ำแอปเปิ้ล กาแฟก็มีกับข้าวโรงอาหารนะครับ ต้มปลาทอด ผัด กิมจิ โอ้โห น่ากินมากครับ แล้วก็มีน้ำซุปนะครับ